ตอนนี้วิ่งอยู่ที่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาครับกำลังจะออกจากสามเหลี่ยมประมาณ น่าจะตอน รุ่งเช้าอ่ะ ตรงนั้นจะเป็นกลุ่มเมฆใหญ่มาก รอนะรอโห เมื่อกี้ชัดมากครับ กดหนึ่งหน่อยครับใครเห็นดอกเมื่อกี้กดหนึ่งหน่อย ผมเล่น2เซตในโรงละครเล่นเสร็จแล้วก็เนี่ยมาถ่ายให้ทุกคนดู ทำงานมาแล้ว 2-3 ชั่วโมงครับ ที่เหลือก็ กิน แล้วก็มาถ่ายทะเลให้ทุกคนดู สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนครับ ผมใช้ Wi-Fi เรือนะเป็นเน็ตดาวเทียมครับเป็นเน็ตดาวเทียมชั่วโมงละ150 บาท ตอนนี้จัดไปแล้ว1 ชั่วโมงใครที่สมทบค่าเน็ตสามารถซื้อซีรีส์ผมได้นะ